ดูรากบัวเชื่อมไปแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่ขายมานานเหลือเกินคุณผู้ชมขายมา60กว่าปีหลายคนกินก็บอกว่าแม่รสชาติถูกปากส่วนราคาก็ถูกใจเหมือนกันครับ ให้ดูครับใส่เครื่องแบบเน้นๆไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกกรอบเครื่องในเต้าหู้ทอดผักสดและซอสเย็นตาโฟที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้โดยเฉพาะนะครับก็ทำให้เป็นที่นิยมของลูกค้าในจังหวัดตรังที่ก็แวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำโดยเจ้าของร้านบอกว่าเย็นตาโฟสูตรนี้อากงอาม่าเป็นคนคิดค้นขึ้นฮะ
อืม
แหมถ้าบอกว่าอากงอาม่านี่ระยะเวลาน่าจะนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ขายนู่นนะฮะคุณผู้ชมตั้งแต่ปี 2504 ฮะ แล้วก็ขายอยู่แถวโรงพักท่าเรือที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง แล้วก็มีการตระเวนขายไปรอบเมืองด้วยนะครับขายในราคาถ้วยละ50 สตางค์จนถึงทุกวันนี้ขายนะครับที่ขายเนี่ยเขาก็บอกว่าขายชามละ50 บาทครับ
สูตรเด็ดก็คงจะเป็นน้ำซอสนะฮะซึ่งแบบว่าเรา ปรับปรุงให้เข้ากับ คนท้องถิ่นเขาชอบรสชาติแบบนี้แบบนี้ครับผมมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ว่า ของเรากินไม่เหมือนคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับก็เลย ขาย
ลูกค้าตอบรับมากน้อยแค่ไหน
ก็ดีครับผมดีลูกค้าก็บอกว่ารสชาติอร่อยครับผมเขาชอบ
ขณะที่ลูกค้าประจำบอกว่ามารับประทานที่นี่เป็นประจำครับร้านนี้น้ำซอสเย็นตาโฟเขาบอกว่าโอ้โหไม่ต้องปรุงอะไรเลยกลมกล่อมกำลังดีครับแล้วก็อยากให้สืบทอดกันไปนานๆเพราะของดีของอร่อยขึ้นชื่อต้องสืบทอดเอาไว้ครับ
ก็ทราบมาว่าจากรุ่นสู่รุ่นนะคะสำหรับร้านนี้จากราคา 50 กรัมถึงราคา 50 บาทเนี่ยคุณภาพปริมาณเนี่ยต้องยอมรับเลยค่ะว่าถือว่าสำหรับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ลงตัวเลยค่ะดิฉันมาทานเป็นประจำเลยค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วอยากรับประทานถ้าไปเที่ยวจังหวัดตรังก็ไปแวะกันได้นะครับที่ร้านรุ่งโอชาสาขา2ถนนรักสัจจันนะครับตำบลทับเที่ยงเยื้องกับตลาดกองทุนสวนยางจังหวัดตรังส่วนสาขา1เนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ถนนตรังคภูมิแถวชุมชนตลาดใต้อำเภอกันตรังนะครับ